ฮีบรูบทที่สิบข้อสามสิบสองถึงสามสิบหก
อ่ะฮีบรูบทที่สิบข้อสามสิบสองถึงสามสิบหก แต่ท่านทั้งหลายจงระลึกถึงคราวก่อนนั้น หลังจากที่ท่านได้รับความสว่างแล้ว ท่านได้อดทนต่อความยากลำบากอย่างใหญ่หลวง บางทีท่านก็ถูกประจานให้อับอายขายหน้าและถูกข่มเหง บางทีท่านก็ร่วมทุกข์กับคนที่ถูกข่มเหงนั้น เพราะว่าท่านทั้งหลายมีใจเมตตาต่อผู้ที่ต้องโทษเหล่านั้น และเมื่อมีคนปล้นชิงเอาทรัพย์สิ่งของของท่านไป ท่านก็ยอมให้ด้วยใจยินดี เพราะท่านรู้แล้วว่าท่านมีทรัพย์สมบัติที่ดีกว่าและถาวรกว่านั้นอีก เหตุฉะนั้นขออย่าได้ละทิ้งความไว้วางใจของท่าน ซึ่งจะได้รับบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความอดทน เพื่อว่าท่านจะได้สามารถกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ แล้วท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้นั้น
โอเค มีอะไรสงสัยไหม
ไม่สงสัย
ไม่
เพราะว่าอ่า
ไอ้ไอ้
ไม่สงสัยแต่ชูใจมาก
เอาตรงเนี้ยพี่ดำคนปล้นชิงเอาทรัพย์สิ่งของท่านไปเนี่ย
อืม ก็เนี่ยถ้าไม่สงสัยจะถามคำเนี้ยช่วยอธิบายที
อาจารย์
คนชิงก็คือเอาเกียรติเอาเกิดเอาอะไรของเรา
อืม
เขาหมายความว่า
ไป
มันมันมันจะต้องลึกกว่านี้นะ
อันเนี้ย มันมันมันมีคนปล้นชิงไปได้มันเป็นทรัพย์ถาวรกับทรัพย์ไม่ถาวรอ่ะมันเป็นทรัพย์บนโลก
เออเป็นทรัพย์สมบัติของเรา เกียรติของเรา
อ่าโอเคพี่จะพูดคร่าวๆนะ พูดคร่าวๆนะไม่ไม่ไม่ใช้เวลามากนอกจากว่าวันไหนอยากใจมาแบ่งปันใหม่พี่ก็จะอาจจะเอ่อไปโยงพระคัมภีร์เพิ่มเติมให้ นะแต่ที่จะพูดคร่าวๆให้ก็เพราะว่านะมันมีคำน่าถามแต่ไม่ถาม พอพี่ถามมีอะไรเข้าใจไหมก็บอกไม่มีอะไรไม่เข้าใจไม่มีนะโอเค
ไม่ถามว่าตอบไม่ได้
ฟัง
ทรัพย์ที่มองเห็น ทรัพย์ที่มองเห็นกับทรัพย์ที่มองไม่
อืม
ข้อสามสิบสอง แต่ท่านทั้งหลายจงระลึกถึงคราวก่อนนั้น หลังจากที่ท่านได้รับความสว่างแล้ว
อาเมน
นะหมายถึงตอนนี้ผู้เขียนพระคัมภีร์ฮีบรูเนี่ยกำลังบอกคริสเตียน เมื่อคุณได้มารับเชื่อแล้ว เนี่ย
อืม
แสดงว่าอะไรตอนนี้ คุณอยู่สภาพไหนก็ไม่รู้หรอกนะแต่อย่าลืมนึกถึงสภาพก่อนนั้น นะตอนที่คุณมารับเชื่อพระเจ้าเนี่ย นะโอเคนะ ท่านได้อดทนต่อความยากลำบากอย่างใหญ่หลวง เห็นไหม นะหมายถึงว่า ระลึกถึงคราวก่อนนั้นหลังจากที่ท่านได้รับความสว่างแล้วขีดเส้นคำว่าหลังจากแสดงว่ารับเชื่อปั๊บเกิดปัญหาใช่ไหม
เออใช่
เห็นไหมขีดเส้นคำว่าหลังจาก นะ
เจอสารพัดอย่าง
ท่านได้อดทนต่อความยากลำบากอย่างใหญ่หลวง แล้วต่อไปเนี่ยได้ขยายความยากลำบากอย่างใหญ่หลวงนั้นมีอะไรบ้าง โอเคไหม นะ ความยากไอ้ความยากลำบากอย่างใหญ่หลวงนั้นหมายถึงข้อสามสาม บางทีท่านก็ถูกประจาน ขีดเส้นประจาน ถูกประจานเห็นไหมเช่นเขาไม่เป็นพวกกับเราแล้ว เขาประจานไอ้นี่โง่บ้างเห็นไหม อะไรสารพัดเนี่ยคำว่าประจานมันมาขยายความอะนะ ให้อับอายขายหน้า
เป็นพวกกบฏ
เห็นไหม ขีดเส้น ขายหน้า
ขายหน้า
อับอายขายหน้าก็ได้ นะบางทีเขาประจานเราเราไม่อับอายขายหน้า นะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคไหมแต่นี่เราอับอายขายหน้า
โอเค
เห็นไหมโอเคนะอืม เอ่อ ถูกข่มเหงขีดเส้นถูกข่มเหง นะ บางทีท่านก็ร่วมทุกข์กับคนที่ถูกข่มเหงขีดเส้นร่วมทุกข์
อันนี้หนูว่ามันจะเป็นพระเยซูนี่
เห็นไหม แสดงว่าความยากลำบากนั้นมีทั้งเรื่องถูกประจาน และถูกข่มเหง นะแล้วก็เราได้มีส่วนร่วมทุกข์กับคนที่ถูกข่มเหงด้วย นะ โอเคนะ ข้อสามสี่เพราะว่าท่านทั้งหลายมีใจเมตตาต่อผู้ที่ต้องโทษเหล่านั้น เห็นไหม ตรงนี้แปลว่าอะไรที่ถามเมื่อกี้ เข้าใจหมดไม่มีอะไรอยากจะถามคำนี้แปลว่าอะไร
เออ
ก็เพราะว่า
รัก
คือเหมือนกับว่า
อันเนี้ยอืม ต่อ
อ่ะทีละคน
ก็เออ
โอ้เรา
เพราะว่าท่านทั้งหลายมีใจเมตตาต่อผู้ที่ต้องโทษเหล่านั้น
ใช่
แต่หนูว่า
ขีดเส้นต้องโทษเหล่านั้น
คน คนที่ทำให้เราขายหน้าคนที่ประจานเราคนที่ข่มเหงเราอ่ะคนพวกเนี้ยต้องโทษ
อืม ไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คนที่ต้องโทษเหล่านั้นคือคนที่ถูกข่มเหงไง
มัน
ใช่
อืม
ถูกจับไปฟาดอ่ะ
ใช่
คนที่ก็ทน
ใช่
เหมือนกับอาจารย์เปาโลถูกจับไปฟาดอ่ะ
ที่เราร่วมทนทุกข์กับเขาอ่ะ เห็นไหมเราร่วมทนทุกข์กับคนถูกข่มเหง
อ๋อตายทำไมฉันนอกเรื่องขนาดนี้ล่ะ
ก็ตอนแรกก็บอกว่าอาจารย์เปาโล
เห็นไหมถูกจับไปเอาหินปา แล้วคุณก็มีใจเมตตาต่อคนนั้นน่ะแสดงว่าคุณเมตตาต่อพวกเดียวกันน่ะคุณทุกข์กับเขาอ่ะ
เราร่วมอ่า
เห็นไหมพระวิญญาณองค์เดียวกันเจ็บเจ็บด้วยกันสุขสุขด้วยกันนี่คือเพราะคุณมีความรัก
ที่เขาโดนข่มเหง ไม่ใช่มีแต่เรา
รักคนพวกนั้น นะที่ถูกต้องโทษเห็นไหมนี่มาขยายความเมื่อกี้ไงร่วมทุกข์กับเขา
ก็ไปผิดมันก็ละออก
โอ้ยตะกี้หนูก็เข้าใจผิด
เออ
เออ
เห็นไหม นี่คือหมายถึงเราร่วมทุกข์กับเขาเพราะอะไรพวกเดียวกันถูกข่มเหงแล้วก็ทุกข์ พวกเดียวกันถูกจับไปขังแล้วก็ทุกข์
หนูคิดว่าเขามา เขามาทำเราข่มเหงแต่เรารู้ว่าอย่างเงี้ยคือเหมือนกับไม่ต้องไปอะไรเขาแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่ อ่าโอเคนะให้เข้าใจความหมายที่ถูกต้อง
อืม
ท่านก็ยอมอ่าและเมื่อมีคนปล้นชิงเอาทรัพย์สิ่งของของท่านไปท่านก็ยอมให้ด้วยใจยินดี ขีดเส้นปล้นเอา ทรัพย์สิ่งของของท่านไป ทรัพย์สิ่งของในที่นี้ถูกปล้นเอาไปหมายถึง ปล้นศักดิ์ศรี
เขียนศักดิ์ศรี
ปล้นเกียรติ เห็นไหมปล้นตำแหน่ง นะปล้นอะไรปล้นความอยู่ดีกินดี นะคือคือตรงกันข้ามกับข่มเหงตรงตรงกันข้ามกับประจานและอับอาย ไอ้พวกนี้เป็นเกียรติในโลก ถูกเขาปล้นไปถูกเขาชิงไป ทั้งทั้งที่เราไม่ผิดเลยนี่กว่าไหมคำว่าปล้นไปแบบนี้ นะ ท่านก็ยอมให้ด้วยใจยินดีหมายถึงเขาตบแก้มซ้ายก็ยินดีเขาตบอีกทีแก้มขวา เห็นไหมโดยแสดงว่าไม่ถือสาไม่ถือโทษเขาเลยเนี่ยพระคำอย่างเงี้ยให้มาชำระตัวเรา เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่านเจอพระคำแบบเนี้ยพี่ถึงบอกว่าพระองค์คุยอะไรกับเราสื่อสารอะไรสอนอะไรเราสอนแล้วเราเป็นอย่างนี้ไหม เห็นไหมโอเคนะนี่คือความหมายที่ให้อ่านพระคำ เพราะท่านรู้แล้วว่าท่านมีทรัพย์สมบัติดีกว่าและถาวรกว่านั้นเห็นไหม
ทรัพย์สวรรค์
เออเพราะเรา มีทรัพย์บนสวรรค์คือมีผลพระวิญญาณ เห็นไหมจึงเราจึงเราเราจึงไม่ได้อะไรหนึ่งเราจึงเอ่อทุกข์กับพวกเดียวกันที่ถูกเอ่อข่มเหง
เอง
ขณะเดียวกันเรามีทรัพย์ที่ดีกว่านั้นหมายถึงว่าอะไรเรายินดีเขาปล้นอะไรเพราะเราก็รักเขาเหมือนกัน ใช่ไหม อ่าเห็นไหม พระคัมภีร์แค่นี้ซ่อนความหมายว่ารักพวกเดียวกันเองและรักคนอื่นด้วยทั้งทั้งที่เขาข่มเหงเราก็ยินดีเขาปล้น ก็คือเราไม่ตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย เห็นไหม เหตุฉะนั้นขออย่าได้ละทิ้งความไว้วางใจของท่าน ซึ่งจะได้รับบำเหน็จ อันยิ่งใหญ่นี่ไงนี่ก็เป็นทรัพย์สวรรค์ ท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความอดทนขีดเส้นจำเป็น
อยู่ที่ยังมีนะ
ขีดเส้นจำเป็น นะคืออะไรทำไมต้องจำเป็นวะถ้าคุณไม่อดทนนะ ไม่มีทางโตอ่ะ
อืม
<coughs> เพื่อว่าท่านจะได้สามารถกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เห็นไหม เพราะน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไร
คนที่
อย่าตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย เห็นไหม นะอภัยเขา ถ้าท่านไม่อภัยเขาเราก็ไม่อภัยท่านเห็นไหมสรุปแล้วก็คือว่ารักเขา หรือหรือคำหมายว่านะ ก็ทำกับเขาอย่างที่ท่านปรารถนาเขาทำกับท่าน โอเคไหม ถ้าเราเกิดไปต่อยใครเราไม่อยากเข้ามาต่อยเรากลับอ่ะ ใช่ไหม โอเคนะแล้วท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ นี่คือความหมาย นะโอเค
สุดท้ายคือพระสัญญา
ข้อนี้อีไม่ได้ถามแต่มีเนื้อหาคำเดียวท่านเองที่พี่อยากจะถามเลยกลายเป็นเลยสื่อสารให้จบเลย
หนูเขียนไม่ว่าอ่านแล้วชอบแล้วมั้ง
อ่านะ